สำหรับบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาในเรื่องของ overview ของภาพรวมข้อสอบนั่นเองนะคะ ของ IELTS Writing ของ General Training โดยส่วนใหญ่เนี่ย อย่างที่เรารู้นะคะว่าข้อสอบที่เป็น IELTS General Training ในด้านของ Writing เนี่ย จะแตกต่างจากของ Academic นิดนึงตรง Task ที่ 1 คือ Task ที่ 2 ยังเป็นการเขียน Essay เหมือนเดิมนะ เพียงแต่ Task ที่ 1 เนี่ย จาก Academic ที่เขาจะเขียนเป็นเหมือนแบบบรรยายกราฟ ข้อมูลหรือการ report บรรยายกราฟ ของ General Training จะเป็นลักษณะของการเขียนจดหมายค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ คือลักษณะข้อสอบ Writing ของ General Training นะ IELTS General Training Task ที่ 1 จะเป็นการเขียน letter คือเขียนจดหมาย Task ที่ 2 จะเป็นการเขียน essay writing ด้านของการแสดงความคิดเห็นตามโจทย์ ตามที่โจทย์กำหนดนะคะอ่ะเรามาดูกันในตัวที่เป็นการเขียนที่เป็นลักษณะของ general training เนี่ย ลักษณะที่1เนี่ยที่เราเรียกว่า letter writing คือการเขียนจดหมายนะคะ เป็นลักษณะของการเขียนจดหมายแบบไหน หรือมีลักษณะอย่างไรบ้าง เรามาดูเลยนะ อ่ะมา overview อันแรกที่เราจะต้องรู้นะคะ การเขียน letter เนี่ยใน task ที่ 1 ของ general training เนี่ยอาจจะเป็น letter to friend เห็นไหม to a friend คือเขียนจดหมายหาเพื่อน หรือจะเป็นการเขียนจดหมายหา agency ในการที่แบบคุณอาจจะแบบสนใจจากจะ book ทัวร์หรือคุณอยากจะติดต่องานกับเอเจนซี่ด้านการโฆษณาหรือการอะไร ก็คือจะมีรายละเอียดต่างๆ คือเขียนจดหมายตาม purpose ที่โจทย์กำหนดให้ หรือบางครั้งเขียนหาคนอื่น คนอื่นที่ว่านี่อาจจะเป็น landlord ก็ได้เป็น landlord ก็คืออะไรเจ้าของที่ที่เราเช่าบ้านเขาหรือเราจะไปเที่ยวหัวหินไปพัทยาแล้วเราจะเช่าโรงแรมก็อาจจะหา manager ของโรงแรม อาจจะมีการ complain หรืออะไร หรือขอรายละเอียดข้อมูล อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ purpose ที่โจทย์ถามนะคะ ฉะนั้น letter topics is common and understandable ก็คือหัวข้อที่เราจะใช้ในการเขียนจดหมายเนี่ยจะเป็นหัวข้อโดยทั่ว ๆ ไปที่อยู่ในชีวิตประจำวันเรานี่แหละนะ แล้วก็ easy to deal with easy to deal with คือไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้โหจะต้องใช้หลักเศรษฐศาสตร์มาตอบหรืออะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะ คือเป็น general situation ที่เราจะเจอในชีวิตประจำวัน ดังนั้นเนี่ยครูบอกเด็กเสมอเลยว่าในการเรียนเพื่อสอบ IELTS เนี่ยเราไม่ใช่เรียนเพื่อสอบอย่างเดียวนะ หลังจากที่เราเรียนเสร็จเนี่ยความรู้ที่เราได้จากการเรียนเพื่อเตรียมสอบ IELTS เนี่ยเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่กำลังเตรียมตัวจะไปอยู่ต่างประเทศนะคุณต้องมีการเขียนจดหมายเหล่านี้แหละนะบางทีคุณซื้อของมาคุณรู้สึกอยากจะเปลี่ยนของ คุณก็ต้องเขียนจดหมายเป็นภาษาอังกฤษเนาะเขียนภาษาไทยเขาก็อ่านไม่ออกถูกไหมหรือแม้กระทั่งคนที่ต้องทำงานอยู่ในประเทศ แต่ต้องมีการติดต่อสื่อสารกับบริษัทต่างชาติ หรือบางครั้งเนี่ยคุณซื้อของตามเนี่ย eBay อย่างเงี้ย eBay หรือ Amazon อย่างเงี้ยนะพวกตามพวกเว็บไซต์เหล่านี้เวลาคุณติดต่อสื่อสารกับเขาเนี่ยบางทีเขาไม่ได้มีฮับอยู่ที่เมืองไทยเนาะคุณก็ต้องติดต่อเป็นภาษาอังกฤษ ฉะนั้นความรู้ที่คุณเรียนในคอร์สสามารถต่อยอดในชีวิตประจำวันของคุณได้ด้วย ถึงถือว่าการเรียน IELTS เป็นการเรียนที่ไม่สูญเปล่าบอกเลยนะคุณยังเอาไปใช้ได้อีกนะไม่ว่าจะเป็น academic หรือ general โดยเฉพาะอย่างยิ่ง general เนี่ยคุณเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเต็มๆเลยนะคะอ่ะมาดู letter ที่ว่าจะมีการเขียนอ่ะอย่างที่ครูบอกว่า topic ของมันจะเป็นทำไม common and understandable นะ common and understandable นะเช่นอะไรบ้างอ่ะอันที่หนึ่งอาจจะเป็นการเขียนจดหมายไปหาใครคะ a teacher to ask a reference letter เด็กๆที่กำลังจะเรียนปริญญาโทต่อ หลายๆคนเนี่ยจะรู้เลยว่าเนี่ยต้องมีไปขอให้อาจารย์ เขียนจดหมายรับรองให้ว่าเออเราเป็นเด็กยังไงมี performance อะไรในการเรียนเป็นคนยังไง เพื่อให้ทางมหาลัยทางนู้นตอบรับเนาะว่าคนนี้เด็กคนนี้มี reference ดีเออน่าจะดูมีแววมาเรียนมหาลัยเราน่าจะสร้างชื่อเสียงให้เราหรือไม่ได้สร้างปัญหาอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการเขียนเหมือนว่าคุณต้องเขียนจดหมายไปหาคุณครูของคุณ หรือเป็นอาจารย์ของคุณว่าเขียนจดหมาย reference letter ให้ฉันหน่อยนะอาจจะต้องมีลงรายละเอียดอะไร หรืออาจจะเป็นการเขียนจดหมายหาเพื่อนนะเพื่อ introduce your new job ก็ได้ หรือเขียนหาเพื่อนเพื่อเชิญเพื่อนมาที่เรียกว่าอะไรอะมางานเลี้ยงวันเกิด หรือชวนเพื่อนมา house warming party house warming party ก็คืองานขึ้นบ้านใหม่ หรือเป็น farewell party คุณกำลังจะย้ายอะไรเงี้ย คือเชิญมาทำกิจกรรมสังสรรค์มา barbecue party ได้หมดนะก็คือเขียนจดหมายหาเพื่อนนะตามหัวข้อที่โจทย์กำหนด ต่อมา หรืออาจจะเขียนจดหมายไปหา travel agent to change your book flight ก็คือจองไปแล้วอยากจะเปลี่ยนเนาะอย่างตอนนี้ทำไมโดน cancel flight อาจจะโทรอาจจะขอเขียนจดหมายไปหาบริษัทขอเงินคืนนะได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็อย่างน้อยสักนิดนึงก็ยังดีนะไม่ได้เต็มจำนวนอ่ะเราก็ต้องรู้วิธีการเขียนต้องแจ้งรายละเอียดอะไรยังไงตามสถานการณ์นะกับการเขียนไปหา dealer เพื่อ inquire goods goods ก็คือสินค้าคืออาจจะแบบอยากจะได้สินค้าอะไรจากบริษัทนี้ อาจจะขอให้เขาแบบส่ง sample มา หรือแบบอยากขอตัวทดลอง หรือบอกว่าอยากจะสั่งซื้อได้หมดเลยนะมันก็จะรวมอยู่ในนี้ กับ การเขียนจดหมายหา landlord for defect of heating system ก็คือระบบสมมติอย่างเมืองนอกอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องปัญหาอะไรไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแอร์หรอกเพราะว่าเมืองนอกเขาจะไม่ค่อยติดแอร์นะบ้านที่คุณไปเช่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบอพาร์ตเมนต์ที่มีฮีเตอร์ให้แต่ฮีเตอร์สมมติมันไม่ทำงานคุณก็ต้องเขียนไปบอก landlord เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของ landlord ที่จะต้องซ่อมให้เราเนาะอ่ะแต่บางทีอยู่ในสัญญาอาจจะบอกว่าไม่เป็นหน้าที่ของคุณต้องซ่อมเอง คุณจ่ายค่าเช่าเพราะฉันคิดค่าเช่าคุณถูกแล้ว คุณต้องไปซ่อมพวก amenity พวกนี้เองอะไรอย่างนี้ หรือเราบอกว่ามันมีอยู่ในสัญญาว่า landlord จะซ่อมให้เรา ฉะนั้นเราต้องเขียนจดหมายเพื่อไปแจ้งเขาถึงปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วขอให้เขามาซ่อมให้เรา อันนี้ก็จะเป็นการเขียนจดหมายแนวนี้ หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นการเขียนจดหมาย landlord ไป complain เรื่องอื่น อาจจะบอกว่าอีเพื่อนข้างห้องเนี่ยเสียงดังเหลือเกินปาร์ตี้ทุกคืนเลยนอนไม่หลับอะไรอย่างนี้ ก็เป็นการเขียนจดหมายหา landlord อีกหนึ่งกรณีขึ้นอยู่กับโจทย์ถาม กับอีกอันนึงค่ะ เขียนจดหมายหาเพื่อนเพื่อทำไมเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ครูบอกมาร่วมงาน birthday party ก็ได้ housewarming party ก็ได้ หรืออาจจะร่วมงานแบบ graduation day ได้หมดเลย ในบางครั้งเนี่ยจดหมายเนี่ยเขาเหมือนแบบ บอกว่า party เฉยๆก็ได้นะ คือเหมือนเป็น party เฉยๆ แล้วคุณก็ไปคิดเองอาจจะเป็น party เรื่อง graduation หรือเรื่อง housewarming party ก็คือสามารถเป็น freestyle ได้เลย ตามใดที่คุณตอบตรงกับที่เขาถาม ดังนั้นสำคัญมากๆ ต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ ในการเขียน ของ task 1 ของตัวที่เป็น general training เนี่ยคำถามค่อนข้างหลากหลาย แต่main หลักๆ จะเป็นแนวแนวนี้ คุณแค่ไปอ่านแล้วก็จับสถานการณ์ให้ถูกแล้วเขียนบรรยายตาม organization ที่ถูก ซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนกันในคอร์สนี้ ว่าจดหมายแต่ละชนิดควรจะเขียนขึ้นแบบไหน ลงท้ายแบบไหน เนื้อความ paragraph แรกต้องมีอะไร paragraph 2ต้องมีอะไร นะ ตรงนี้เดี๋ยวครูจะลงรายละเอียดให้ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่าเขาให้คะแนนเรายังไง ถูกไหม เพราะเขาเป็นคนให้คะแนนเรา เราก็ต้องทำให้ถูกใจเขา ฉะนั้นเขาจะมีกฎเกณฑ์การให้คะแนนอย่างชัดเจนเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่า 4 ตัวนี้จะเป็น score criteria ที่เหมือนกันทั้ง task 1 และ task 2 เลยนะ เพียงแต่เดี๋ยวครูจะแยกให้ชัดเจนว่าอ่ะถ้าเป็น score criteria ของตัวที่เป็น task ที่ 1 ที่เป็น letter writing เนี่ย แต่ละส่วนมีเรื่องอะไรบ้าง มา อันแรกเลยค่ะ เรียกว่า task achievement หรือเรียกย่อๆว่า TA เห็นไหมก็คือ initial ของมันคือ T กับ A นะ TA task achievement คือการทำให้ประสบความสำเร็จตาม task ที่เขากำหนด ฉะนั้น task achievement ของ task ที่ 1 คืออะไร คือคุณต้องเขียนจดหมายที่ไม่น้อยกว่า 150 word ค่ะ ฉะนั้น ครูจะแนะนำว่าอยู่ที่ประมาณ 170 180กำลังดีนะ เพราะคุณอย่าลืมว่าใน task เนี้ยคุณมีเวลาคือในการทำเขียน writing เนี่ยมี2 task ใช่ไหมเขาให้เวลา 1 ชั่วโมง จากปกติแล้วเนี่ยวิธีการแบ่งง่ายๆเลย ใน task ที่1เนี่ยคุณควรจะใช้เวลาไม่เกิน 20 นาที ฉะนั้นใน 20 นาที ถ้าคุณบอกว่าเอ้ยหนูสามารถเขียนได้ 200 word 300 word ภายในเวลา 20 นาที ไม่มีปัญหา คุณจะเขียน 200 word 300 word ก็ได้ แต่ต้องให้ทัน 20 นาทีนะ ครูเลยมองว่าถ้าเรายังมี task 2เนี่ย แล้ว task 2เนี่ยคะแนนเยอะกว่า ฉะนั้น task 1เนี่ยเอาแต่พอดี เพราะบางครั้งคุณลากไปจนถึง 200 เนี่ย คุณหลุดประเด็น คุณมีน้ำมากกว่าเนื้อ มันก็ไม่คุ้มกับเวลาที่เสียไป เพราะไอ้ที่คุณเกินไป คุณอาจจะไม่ได้คะแนนอะไรจากมันเลย ฉะนั้นเรียกว่าเอาง่ายๆลูกประมาณ 170 180กำลังดีกำลังสวยนะ มา ทีนี้บางคนบอกว่า 150 พอดีได้ไหม ได้ แต่อย่าประมาท เพราะบางครั้งเราบอกว่ามันคือ 150 แต่บางทีมันไม่ถึง ฉะนั้นวิธีคือเวลาฝึกนะคะ พยายามใช้กระดาษเขียนจริง แล้วลองดูว่าปกติที่เราฝึกเนี่ย 150 ของเราเนี่ยในกระดาษที่เป็นกระดาษ IELTS จริงๆเนี่ยในคอร์สเดี๋ยวครูจะมีอัปโหลดไว้ให้แหละให้ทุกคนปริ้นนะเอาไปใช้ได้ แล้วก็ดูค่ะว่าจะมีลักษณะของ150 บทของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15 บรรทัดนะ บางคนเขียนตัวเล็กก็อาจจะบอกว่า 13 บรรทัดก็ถึง 150 แล้ว แต่เผื่อๆไว้สัก 2 บรรทัด คือปกติตอนฝึก 150 ของเราได้ประมาณ let's say 15 บรรทัด ตอนไปเขียนจริงอาจจะขอสักนับ 17 บรรทัด เวลาคุณไปสอบคุณจะได้ไม่ต้องมานับ word by word โอเคไหม มานอกจาก 150 แล้วมีอะไรอีก คุณต้องตอบคำถามทุก bullet point ของเขา ก็คือเขาจะมี list ให้ว่า หัวข้อสถานการณ์ situation เป็นแบบนี้ แล้วก็จะมี bullet point คือเป็นจุดๆให้ว่าคุณต้องพูดอะไรบ้าง explain situation demand action หรืออาจจะพูดถึงการกำหนดลักษณะอะไรยังไง ก็คือดูที่ bullet point นั้น แล้วต้องตอบให้ครบ ถ้าคุณตอบไม่ครบ ส่วนนี้จะหายไปทันที คะแนนแต่ละส่วน 4 section เนี่ยก็คืออย่างละ 25%นั่นหมายความว่าอ่ะ let's say ตรงนี้เนี่ย ไอ้ที่เป็นเหมือนแบบการใช้ tone และ purpose ที่ถูกต้องคืออะไร คือมันเป็นลักษณะของเขียนหาเพื่อนเราก็จะ informal ถ้าเขียนหาแบบเจ้านายมันก็จะเป็น formal หน่อย เขียนสมัครงานหรือเขียนหา professor ที่มหาลัยก็จะเป็น formal หน่อย ฉะนั้นต้องเขียนให้ถูกใช้ภาษาให้ถูกตามชนิดของ letter ด้วย ตรงนี้เป็นคะแนนโดยรวมทั้งหมด ฉะนั้น 25%จริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็คือ 9 band 9 ของคือ 4 section เนี่ย 9 หมด แล้วเอามารวมกันละหาร 4 คุณก็จะได้เป็น overall band ของมัน ทีนี้เนี่ยไอ้ 9 เนี่ย ถ้าสมมติคุณไม่ถึง 150 หรือคุณตอบไม่ครบ bullet point มาคะแนนมันก็จะลดหลั่นไป เอาง่ายๆเลยนะ ถ้าคุณเขียนไม่ถึง 150 คุณจะไม่ได้คะแนนส่วนนี้เกิน 5 พอคุณได้คะแนนส่วนนี้ไม่ถึง 5 ต่อให้คะแนนส่วนอื่นคุณเยอะเนี่ยไอ้5เนี่ยพอเวลาไปหารวม 4 เนี่ยอีตัว 5 เนี่ยมันจะไปดึงคะแนนส่วนอื่นมาด้วย หลักวิทยาหลักคณิตศาสตร์นะอย่าลงลึกกว่านี้เพราะครูตกเลขลูก <laughs> ฉะนั้นเอาตามง่ายๆเลยว่า ในการที่จะทำให้ข้อสอบเนี่ยมันสามารถที่จะได้คะแนนเหมือนเวลาเราทำเราได้คะแนน band ดีๆเนี่ยมันจะต้องทุกอย่างเนี่ยlet's say ถ้าคุณอยากได้ 6 แต่ละ criteria ต้องไม่ต่ำกว่า 6 เพราะหารออกมาแล้วมันก็จะยังได้ 6 ถูกไหมแต่ถ้าสมมุติว่าอีกอันนึงคุณได้ 7 แต่อันนี้คุณได้ 4 อย่างเงี้ย มันโดนดึงแน่ๆ ฉะนั้นคะแนนมันก็จะหล่นลงมานะคะ ฉะนั้นจำเลย task achievement ตรงนี้ 3 ส่วนนี้ต้องมีให้ครบ ถ้าคุณอยากได้ส่วนนี้เต็ม ทีนี้มาดูส่วนที่ 2 ค่ะ ส่วนที่เราเรียกว่า coherence and cohesion หรือย่อของมันคือ CC นะ coherence and cohesion คืออะไร คือการที่เราพูดข้อมูลที่มันสอดคล้องและต่อเนื่อง โดยการใช้ภาษา การใช้ transitional word หรือการใช้ร้อยเรียงไอเดียที่มันไปด้วยกัน ไม่ใช่กระโดดพูด point นี้อยู่แล้วก็กระโดดไปอีก point หนึ่งแล้วก็กลับมาพูด point นี้ใหม่ แล้วก็ยกตัวอย่างของอีก point หนึ่งไปไว้อีกที่หนึ่ง คือแบบสลับไปสลับมาแบบนี้คือ coherence ที่หายไปนะคะอ่ะเห็นไหมดังนั้นวิธีแก้คุณต้องมีการดู organization ของ information อย่างดี อย่างในตัว writing ของ task 1เนี่ยจะมี organization ที่ชัดเจนเลย มันก็จะมีว่าอ่ะ paragraph แรกอ่ะอันแรกคุณต้องมี opening ก่อน ต้องทักทายอะไรยังไง แล้ว paragraph แรกคุณต้องพูด purpose ของการเขียนของคุณ ว่าคุณเขียนจดหมายนี้เพื่ออะไร paragraph ที่ 2 คุณต้องพูดว่า information รายละเอียดว่าอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น เล่าเหตุการณ์ให้เขา อาจจะต้องใช้ creativity นิดนึง ต้องใช้แบบว่าความคิดสร้างสรรค์นิดนึง อาจจะต้องอุปโลกเรื่องมาหนึ่งเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับโจทย์ถาม ตรงนี้ก็มันก็จะมีภาพที่ชัดเจน เดี๋ยวรายละเอียดเราจะลงในคอร์สนะคะ ว่าในแต่ละส่วนจะต้องเขียนยังไง แต่ละชนิดของคำถามเป็นอย่างไร ทีนี้มาดูอีกครั้งนึงค่ะ อีกอันหนึ่งค่ะ คือการจัดหน้า paragraph นะ อย่างที่เมื่อกี้ครูบอกไป การจัดหน้า paragraph คุณต้องรู้ว่า paragraph ที่ 1 ต้องเป็นข้อมูลแนวไหน paragraph ที่ 2 ต้องเป็นข้อมูลอะไรที่มันจะต้องสอดคล้องกัน ไม่ใช่อยู่ๆคุณพูดว่าฉันเขียนมาเพื่ออย่างนี้ แก้อันนี้ให้ฉันหน่อย แล้วค่อยเล่าเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น มันก็ไม่ make sense ถูกไหมการที่คุณจะขออะไรคุณก็ต้องเล่าก็ให้เขาฟังก่อนอะว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วมันเป็นเหตุและเป็นผลนี้ที่ทำให้ฉันจะต้องเขียนจดหมายนี้ แล้วฉันต้องการให้คุณแก้ไขให้ฉันอย่างไร เห็นไหมนี่คือการจัด paragraph ที่ต้องเหมาะสมและถูกต้องด้วย ถ้าคุณอยากได้คะแนนส่วนนี้เยอะๆนะ และอีกหนึ่งตัวที่จะช่วยในการสร้าง coherence and cohesion ในงานเขียนของคุณ คือการใช้ linking device ต่างๆ ถ้าคุณจำได้นะ ใน course reading เนี่ยเราก็จะมีเรื่องเห็นไหม this that these those การใช้ for example การใช้ moreover พวกนี้จะเป็นคำที่บอกว่าข้อมูลนี้ยกตัวอย่างเช่น คุณใช้คำว่า for example คุณอาจจะพูดว่ามันมีหลายเหตุการณ์มากเลยที่ทำให้ฉันไม่พอใจกับการกระทำของพนักงานของคุณ for example เห็นไหมก็จะเป็นการบอกว่าอ้อขยายความว่าอีกหลายเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยเหตุการณ์แรกคืออะไร หรือบางครั้งไม่ใช่ for example คุณอาจจะเป็น first of all พอขึ้น first of all มาปุ๊บคนอ่านรู้แล้ว แสดงว่าไม่ได้มีแค่เรื่องเดียว ถ้ามีเรื่องแรกต้องมี 2 มี 3 เห็นไหมนี่คือการใช้ linking device เพื่อสร้างความ coherence ให้กับงานเขียนของคุณ ดังนั้นคุณจะต้องมีสิ่งต่างๆ เหล่านี้ ถ้าคุณอยากได้คะแนนส่วนนี้ที่สูง อ่ะทีนี้มาดูอันที่ 3 ค่ะ ที่เรียกว่า lexical resources หรือ LR ง่ายๆเลยค่ะ คือเรื่องของการใช้ vocabularies คือคำศัพท์นั่นเอง คำศัพท์ที่เราใช้ถ้าเราอยากได้คะแนนส่วนนี้เยอะๆ อันดับแรกเราต้องใช้ภาษาที่เหมาะสม เหมาะสมในที่นี้คืออะไรเพิ่นวัดกันว่าถ้าคุณเขียนเป็น formal letter ภาษาที่คุณใช้จะต้องเป็นลักษณะของ formal แต่ถ้าคุณเขียนหาเพื่อนไม่จำเป็นจะต้อง formal ก็ได้ ต้องใช้ให้เหมาะสมนะ และคำว่าเหมาะสมรวมไปถึงการใช้อย่างถูกความหมายด้วยนะ คือคุณอยากจะต้องการสื่อคำนี้ แต่คุณไปใช้อีกหนึ่งคำซึ่งผิด คุณก็โดนหักตรงนี้ หรือคุณคิดว่าคุณใช้ถูก ส่วนใหญ่คนที่เขียนน่ะก็จะเข้าใจว่าเราใช้ถูกเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอคนอ่านอ่านปุ๊บเราต้องดูด้วยว่าคนอ่านเข้าใจตามที่เราเขียนหรือเปล่า ถ้าเขาเข้าใจไปในอีกเรื่องหนึ่ง นั่นแสดงว่าส่วนนี้คุณโดนหักคะแนนละนะ เพราะว่าคุณชี้เขาไปในทางที่ผิดหรือใช้คำผิดในการสื่อความหมาย อ่ะ ต่อมาการใช้ collocation การใช้ collocation หรือ synonym ก็ได้ คือในส่วนนี้เนี่ย ถ้าคุณเขียนจดหมายแล้วพยายามใช้คำศัพท์ที่หลากหลาย คือแทนที่จะใช้คำเดิมนะ อาจจะใช้แบบ collocation คือบางทีเนี่ยเราอยากจะใช้คำว่าpresent ที่แปลว่าแสดง เราอาจจะเปลี่ยนเป็น present เป็นแบบ display อาจจะเปลี่ยนเป็น illustrate เห็นไหมมันก็จะมีความหลากหลาย อันนี้จะเป็นเรื่องของ synonym ส่วนในเรื่องของ collocation เนี่ยก็อย่างแบบ do your bed เนี่ย do your bed ก็ต้องใช้ถูกนะ ไม่ใช่ make your bed นะ คือแบบให้เก็บที่นอนอย่างเงี้ย เออ the maid เนี่ย do my bed เนี่ยเขียนจดหมายหาโรงแรมเนี้ยต้องมา do my bed ไม่ใช่ take ไม่ใช่ make my bed นะเพราะบางทีเราบอกว่า เอ๊ะ บางคนบอกใช้ภาษาไทย keep my bed ได้ไหมเก็บไง ไม่ได้ เห็นปะนี่คือการใช้คำที่ไม่เหมาะสมและผิด collocation collocation คือคำไหนต้องใช้กับอะไร มันต้องไปด้วยกันเสมอ อย่างเช่นคุณพูดว่า do homework ไม่ใช่ make homework เห็นไหมอันเนี้ยสำคัญมากนะคะ และต่อมาค่ะ อันสุดท้าย score criteria อันสุดท้ายที่เราเรียกว่า grammar range and accuracy เอาจริงไม่ต้องจำยาวลูก grammar จบเพราะมัน GRA เหมือนกันเห็นไหมย่อมา ครูก็จะเรียกสั้นๆว่า grammar ก็คือการผิด grammar ก็จะโดนหักคะแนน ฉะนั้น grammar ที่คุณใช้ในงานเขียนจะมีอะไรบ้าง มีเรื่องของ grammar structures เรื่อง tense เรื่อง punctuation ใช่ไหมรวมอยู่นี้หมดเลย คือการผิดพลาดด้านไวยากรณ์จะโดนหักส่วนนี้หมด ฉะนั้นใช้ tense ให้ถูกต้องคืออะไร เขาพูดถึงเหตุการณ์ ถ้าสมมติคุณบรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต คุณก็ควรจะต้องใช้ past ถูกไหมหรือคุณบอกว่าคุณกำลังจะ book holiday ไปในเดือนหน้า คุณก็ต้องใช้ future นะหรือถ้าคุณพูดว่าเออเนี่ยตอนเนี้ยฉันเกิดอะไรขึ้นกับฉันกับเครื่องที่มันสมมติคุณซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ามาแล้วเนี่ยตอนเนี้ยฉันลองมันแล้วมันพังอะไรเงี้ยอ่ะเป็นเหตุการณ์ที่เป็น present นะก็คือต้องใช้ tense ให้ถูกนะคะ ฉะนั้นเนี่ยอีกหนึ่งอันนะที่ครูห่วงเลย punctuation เพราะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยในภาษาไทยแล้วเวลาเราเขียนเราไม่มี full stop อะแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยคุณลืม full stop มันผิดเลยนะ เพราะมันทำให้ประโยค 2 ประโยคมันวิ่งชนกัน มันก็จะเกิดความผิดพลาดด้าน run on sentence นะ หรือการที่คุณเขียนแล้วแบบเอ้ยประธานหาย verb หาย หรือ verb มันควรจะต้องเติม s แต่ดันลืมเติม s verb ตรงนี้มันน่าจะต้องเป็นverb to be ต้องใช้กับ verb ช่อง 3 เพื่อเป็น passive voice แต่คุณดันไปเขียนเป็น verb to be ใช้กับ verb infinitive ลืมเติมช่อง 3 พวกนี้คือการผิดด้าน grammar ทั้งหมดนะคะ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องระวังอย่างมากนะ ดังนั้นสรุปกันอีกทีนึง 4 ส่วนนะ นั่นหมายความว่าอ๋อหนึ่งเรื่องที่อยากจะบอกไว้นิดนึงว่าอย่ากังวลหลายๆคนบอกว่าอุ้ยหนู grammar ไม่เก่งหนูตายแน่เลย คุณอย่าลืมนะเห็นไหม grammar มันแค่ 25%คือแค่1ใน4อะ ดังนั้นหมายความว่าให้ grammar คุณหรูเลิศเลยนะ เป๊ะทุกอย่างทุก word เลยนะ คุณได้ตรงนี้เต็ม 9 จริง แต่ coherence คุณไม่มี คุณเขียนไม่ครบ 150 คุณไม่ตอบคำถามให้ครบ คุณไม่ได้มีการใช้คำศัพท์ที่เหมาะสม ต่อให้อันนี้ได้ 9 อันอื่น ต่ำหารออกมาคะแนนก็ไม่สูงอยู่ดี นี่คือความ challenge ของข้อสอบ IELTS ที่เขาเช็คคุณทั้ง 4 อย่าง ดังนั้นหมายความว่าคุณต้องทำระดับทุกอย่างให้มันสอดคล้องกันทั้งหมด คือให้อยู่ในเลเวลที่เหมาะสม ไม่ใช่อันนึงสูงแล้วคิดว่าเออถ้าฉันทำอันนี้สูงแล้วอันนึงจะต่ำไปหน่อยก็ไม่เป็นไร มันเกี่ยว เพราะมันเป็นการหาคะแนนค่าเฉลี่ย ดังนั้นสำคัญมากๆค่ะ ที่คุณจะต้องรู้ว่าเขาให้คะแนนอย่างไร และในแต่ละส่วน คุณจะต้องมีวิธีหรือกลไกการเขียนยังไงที่คุณจะสามารถเขียนให้ตรงใจเขา ให้เขาสามารถให้คะแนนแต่ละส่วนของคุณในระดับที่สูงได้เพื่อคะแนนที่สูงขึ้นค่ะ